คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก คุณออฟจะมาพร้อมกับประสบการณ์สุดหลอนที่ได้พบเจอหลังจากไปส่งโลงศพณบ้านหลังหนึ่ง <laughs> ในเทศกาลสงกรานต์ครับ เรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีที่ผ่านมา สงกรานต์วันสุดท้าย มาติดตามฟังเรื่องนี้การเป็นสายที่ 9 กับสายของคุณออฟกันเลยครับ สวัสดีครับคุณออฟ
สวัสดีครับพี่แจ็คครับ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ
โอ้ <laughs> เช้าเลยครับวันนี้
หลับไปยัง
หลับไปบ้างแล้วครับนิดนึงครับ
เดี๋ยวนะตอนนี้คุณออฟคุยกับผมแบบไหนอะ
อ๋อผมเข้ามาคุยอยู่ในรถครับพอดีว่าผมข้างนอกมันน่าจะเสียงดังนะครับ
ใช้โทรศัพท์คุยแบบไหนแนบหูคุยเหรอ
ใช่ครับผม
เสียงมันอู้อู้มากเลยนะ
อ่าสักครู่นะครับ
ครับผมกลัวแบบเล่าๆไปแล้วเสียงมันจะ drop ๆให้หาย ไปเลย <laughs> ผมว่าน่าจะใช้บลูทูธแน่เลย ลองปิดบลูเช็คสัญญาณก่อนลูก เดี๋ยวรอ ติดต่อกลับไปสายของคุณออฟแป๊บหนึ่งฮะ น่าจะปลดสัญญาณอะไรปุ๊บสัญญาณหายเลย คุยในรถเพราะว่าในบ้านเขายังไม่ตื่นกันคุณออฟจ๋า
ฮัลโหลครับ
อันนี้น่าจะดีขึ้นในบ้านเขายังไม่ตื่นกันใช่ไหม
<laughs> ครับผมกลัวไปรบกวนครับ
นะฮะคุณออฟโทรมาจากแถวไหนเนี่ย
คือตอนนี้ผมมาทำธุระอยู่ที่จังหวัดอุบลครับ
อยู่ที่อุบลราชธานีร้อนนี่ที่นู่นอ่ะ
โอ้ยร้อนมากครับพี่แจ็คครับ
โอ้นะครับช่วงนี้ไปไหนไปไหนก็เจอแต่ร้อนอย่างเดียว
<laughs>
นะฮะคุณอ๊อฟกับผมนี่เราคุยกันครั้งแรก
ครั้งแรกครับตื่นเต้นมากเลยครับ
และ ปกติติดตามฟังสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
แล้วแต่โอกาสครับพี่แจ็คครับ
แล้วแต่โอกาสสดก็มีย้อนหลังก็มี
ใช่ครับแต่ไม่ค่อยอยู่ถึงขนาดนี้ครับหลับไปก่อน
อันนี้เรียกว่าเช้า
<laughs>
นะครับมาคุยกันแบบเช้าๆบ้างเดี๋ยวรบกวนคุณออฟช่วยผมเสียงดังเอาไว้นะเพราะว่าสัญญาณเสียงของคุณออฟเดี๋ยวมันดังเดี๋ยวมันเบา
ได้ครับ
นะครับเรื่องนี้ ย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีที่แล้วจากข้อมูลเบื้องต้นที่ให้มาผมฟังก็ร้องอู้หูไปแล้วครับ เมื่อ10 ปีที่แล้วตอนนั้นตัวของคุณออฟเนี่ยต้องไปส่งโลงศพ
ใช่ครับ
ที่บ้านหลังหนึ่งเหรอในช่วงเทศกาลสงกรานต์
ใช่ครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ
เราทำอะไรยังไงถึงต้องไปส่งโลงศพต้องเล่าให้พวกเราฟังครับสงกรานต์วันสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นครับ
ครับผมก็ขอสวัสดีพี่แจ็คอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ทีมงาน
ครับ
The Ghost
ครับ
ผู้ฟังทั้งสด
โอ้สัญญาณ
และก็แห้งนะครับ
คุณอ๊อฟต้องถือรบกวนถือโทรศัพท์นิ่งๆ
ฮัลโหลครับ
โอเคโอเคอย่าขยับขึ้นขยับลงนะ
ครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ครับผมขออนุญาตเกริ่นก่อนนะครับพี่แจ๊คครับคือ เรื่องนี้นะครับมันเกิดขึ้น เมื่อ10 ปีก่อนนะครับ
ครับ
ช่วงนั้นเนี่ยผมกำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมครับ ทุกครั้งที่ผมปิดเทอมครับผมจะต้องกลับไปช่วยงานพี่สาวผมนะครับ
อืม ครับ
พี่สาวผมเนี่ยก็ทำธุรกิจหลายอย่างครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือขายโลงศพด้วยครับ
ครับ
ครับเรื่องมันเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษาครับเป็น วันสงกรานต์วันสุดท้ายครับพี่แจ๊ค
วันสงกรานต์วันสุดท้ายก็คือวันที่13 15
ครับผม
อ่า
คือช่วงนั้นผมก็เป็นเด็กวัยรุ่นก็เล่นสงกรานต์ตามปกติเลยครับ
ครับ
ทีนี้ จู่ๆพี่สาวก็เดินมาบอกให้ผมเนี่ยไปส่งโลงศพเป็นเพื่อนของน้าหน่อยนะครับ
อืม
แต่คือในช่วงนั้นผมก็ไม่ได้อยาก จะไปสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราก็ยังอยากเล่นสงกรานต์อยู่
ครับ
แต่มันต้องจำใจครับพี่แจ็ค
ครับ
เพราะว่า คนงานเนี่ยวันเทศกาลพี่สาวเขาก็ให้หยุดนะครับ
เขาหยุดกันหมด
ครับผมก็เลยต้องจำใจไปส่งโลงศพก็คิดแค่ว่ารีบไปทำแล้วก็รีบเสร็จกลับมาเล่นสงกรานต์ต่อนะครับ
อืม ครับ
ซึ่ง ในโลงศพที่ผมจะต้องไปส่งนะครับจะประกอบไปด้วยหนึ่งก็คือโลงเย็นครับ
อืม
แล้วก็เป็นโลงไม้ซึ่งจะเอาไปใส่ ศพครับ
ครับ
แล้วก็จะมีเกี่ยวกับธูปเทียนแล้วก็ ดอกไม้ขันห้าครับแล้วก็จะมีน้ำอบครับ
อืม ครับ
พอเตรียมของทุกอย่างเสร็จแล้วก็น้าผมเนี่ยก็เลยโทรหาผู้ที่เขา โทรมาสั่งโลงศพครับ
ครับ
ระยะทางจากที่ผมไปกับบ้านงานศพเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงครับ
หูไกลนะเนี่ย
ครับก็
เออ
มันจะเป็นถนนทั้งถนนสี่เลนครับพี่แจ็คแล้วก็เลี้ยวเข้าไปทางหมู่บ้านซึ่งจะเป็นหมู่บ้านทางชนบทนะครับ
อ๋ออ๋อ ครับ
จะมีทั้งถนนคอนกรีตสลับกับถนนที่มันเป็นถนนดินแดงนะครับพี่แจ็ค
อืมอืมอืม
ก็คือในช่วงสมัยก่อนเนี่ยระยะห่างระหว่างหมู่บ้านเนี่ยก็ประมาณ4 ถึง 5 กิโลครับ
ครับ
ช่วงประมาณ1 ทุ่มถึงเป็นต้นไปเนี่ยก็คือ มันก็เงียบไปแล้วครับ
อ่า
ทั้งสองข้างทางเนี่ยก็คือน่ากลัวครับ
อ่า
ก็ขับไปจนถึงหมู่บ้านที่จะต้องไปส่งโลงศพนะครับพี่แจ็ค
ครับ
ปรากฏว่าขับไปกลางซอยครับก็เห็นบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งทางชนบทถ้ามีงานอะไรนะครับคนจะเยอะอยู่แล้วนะครับ
ครับ
น้าชายผมก็ได้ไปจอดรถอยู่ที่หน้าบ้านหลังนั้นนะครับ
ครับ
บ้านหลังนั้นก็เลยบอกว่าศพเนี่ยไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้
อืม
ครับศพเนี่ยก็คืออยู่บ้านข้างๆก็คือบ้านหลังถัดไปครับพี่แจ๊ค
ครับ
ซึ่งบ้านหลังถัดไปเนี่ยเห็นแค่ คนกลุ่มหนึ่งนะครับ แล้วก็ ลักษณะบ้านเนี่ยจะเป็นบ้านไม้สองชั้นครับ
อืม
ข้างบ้านเนี่ยก็จะเป็นลานกว้างเลยครับพี่แจ๊ค
อืม
ส่วนหลังบ้านเนี่ยก็จะมี โอ่งเก็บน้ำครับหลายหลายขนาดหลายไซส์มาก
อืม
รวมในนั้นก็คือมีโอ่งแดงด้วยครับ
อืมอืม
โอ่ง โอ่งที่ค่อนข้างขนาดใหญ่หน่อยนะครับ
อืมเคยเห็นมาโอ่งใหญ่ๆสีแดงๆใส่น้ำฝนได้เยอะหน่อยเดี๋ยวต้องถามก่อนว่าบ้านสองบ้านเนี้ยเขาเป็นบ้านเดียวกันป่ะหรือว่าคนละหลังไปเลย
เป็นคนละหลังครับ
เท่ากับว่าเราเอาโลงศพไปส่งผิดบ้านก่อน
คนละหลัง ใช่ครับ
โอ้โหเออ เออ
ซึ่งพอไปถึงเนี่ยก็เลยน้าผมเนี่ยก็เลยเข้าไปสอบถามคนกลุ่มนั้นนะครับ
ครับ
ก็จะมีผู้ใหญ่บ้านครับแล้วก็มีกู้ภัยอยู่ตรงนั้นครับ
อ่าอ่า
น้าก็เลยถามว่าศพเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ
ครับ
ทางกู้ภัยแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านก็เลยว่าศพเนี่ยก็ยังอยู่ในโอ่งแดงอยู่ครับยัง
ฮะ
ครับศพยังอยู่ในโอ่งแดงครับผู้เสียชีวิต
อ่า อ่า
คือ กู้ภัยบอกว่าสันนิษฐานไว้ก่อนนะครับว่าน่าจะเสียชีวิตมา3-4 วันแล้วครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยครับพี่แจ๊ค เขาเป็นคนสติไม่ดีครับ
ครับ
แล้วก็ก่อนหน้านี้เขาอยู่กับแม่ นะครับ แต่แม่เขาได้เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้ครับ
ครับ
ก็เลยทำให้เขาเนี่ยอยู่บ้านคนเดียวซึ่งบ้านเนี้ยไม่มีน้ำไม่มีไฟฟ้าใช้ครับ
อ่า อ่า
ในบวกกับในช่วงที่มันเป็นเดือนเมษามันอากาศมันร้อนนะครับ
อ่า
ผู้เสียชีวิตเนี่ยก็น่าจะไปตักน้ำนะครับก็เลยอาจจะพลาดแล้วก็ตกลงข้างไข้ไปในโอ่งนะครับ
อ่า อ่า
ทำให้เสียชีวิต
อ่า
ทีนี้ตอนขนาดนั้นก็ยังไม่ได้มีการนำศพออกมาเพราะว่ามันเอาออกมาไม่ได้ครับ
ครับ
จะต้องมีการทุบ โอ่งแดงไอ้นั้นออกมาครับ
ครับ
ซึ่งตอนที่ทุบเนี่ยผมก็อยู่ในเหตุการณ์นะครับพี่แจ๊ค
อ่าอ่า
แล้วก็พอทุบออกมาปุ๊บกลิ่นนี่เหม็นเหม็นสาบมากครับเหม็นมากสภาพศพเนี่ยก็คือดูไม่ได้เลยครับหน้านี่บวมแล้วก็เลือดนี่ออกเต็มเลยนะครับ
อ่าอ่า อืดแล้วอ่ะ
อืดแล้วครับใช่ครับ
เออเออ
คือทีเนี้ยตาม พิธีกรรมผมไม่แน่ใจว่ามันเหมือนกันทุกที่ไหมนะครับ
อ่า ครับ
มันจะเป็นการทางภาคอีสานเขาจะเรียกว่าเป็นการเอิ่นขวัญหรือเป็นการ
อืม
สอนขวัญเป็นการเรียกขวัญผู้ตายให้ทราบว่าเขาได้เสียชีวิตแล้วนะครับ
อ่า ครับครับ
ทีนี้ก็นำเอา โลงไม้นะครับมาตั้งไว้
อ่า อ่า
ก็เลยเรียกหาญาตินะครับเพราะว่าพิธีเนี้ยก็จะต้องให้ญาติเป็นคนทำนะครับ
ครับ
แต่คือตอนนั้นเนี่ยไม่มีญาติเลยครับพี่แจ๊ค
อ่า
ซึ่งผมก็ ถือวิสาสะเพราะว่าผมอยากทำพิธีให้มันเสร็จผมก็เลยเป็นคนทำเองเลยครับเป็นคนเรียกชื่อเขานะครับแล้วก็เป็นคน
ครับ
ยกเอาขันห้าขึ้นแล้วก็ นำพวกน้ำอบนะครับ
อ่า
ไปพรมตรงที่เป็นโลงศพนะครับ
อ่า
แล้วก็เป็นผมกับกู้ภัยอีกแหละครับที่เป็นคนยกศพเข้าไปในโลงครับ
อ่า เฮ้ยเดี๋ยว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 นะคือโดยปกติแล้วเนี่ยมีคนตายมันจะต้องมีเจ้าหน้าที่ จะต้องมาพิสูจน์ชันสูตรนี่ไม่เลยหมายถึงว่าเราเอาศพเอาโลงศพไปส่งที่บ้าน
ครับ ครับ
ไปทุบโอ่งเสร็จปุ๊บ เจอศพอยู่ในโอ่งที่จมน้ำตาย ทำพิธีเสร็จปุ๊บแล้วเอาศพตรงนั้นเข้าโลงศพเลยเหรอ
ในก่อนหน้านี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาได้มาตรวจหรือยังนะครับพี่แจ๊คเพราะว่ามันมีผู้ใหญ่บ้านอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วก็ญาติพี่น้องเขาก็ไม่มีนะครับพี่แจ๊ค
เออ
ครับ
เฮ้ย แต่อย่าลืมว่าเราเป็นคนทุบมีการทุบ โอ่งเพื่อให้โอ่งมันแตกน้ำมันก็ปูออกมาถูกป่ะพร้อมกับศพ
ใช่ครับ ครับ
เฮ้ย
แต่มันก็มีการถ่ายรูปอะไรอยู่นะครับพี่แจ๊คตอนนั้นนะครับ
เออ เออเออเออ
เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายอยู่ครับ
อุ้ยตายเออ ตัวเราอะอยากให้แบบไปเร็วๆเราก็เลยถือวิสาสะทำพิธีมันเองซะเลย
ใช่ครับ
อุ้ยตาย เออ
ก็คือผมเนี่ยเคยไปส่งโลงศพก็เห็นทางพวกพี่ๆเขาทำมาผมก็เลยพอที่จะทำเป็นบ้างครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ถึงตอนที่จะเอาศพเข้าโลงนะครับพี่แจ๊ค
เออ
ผมก็จับไปแขนข้างหนึ่งแล้วก็ทางพี่กู้ภัยก็จับอีกข้างหนึ่ง
ครับ
ปรากฏว่าตรงข้อศอกศพนะครับพี่แจ๊คมัน หนังเขาไปขูดตรงขอบโลงศพพอดีเลยนะครับ ทำให้มันเนื้อหนังมันติดมันย่นติดตรงขอบนะครับ
<chuckles> ครับ
ผมก็
อ้อ
ได้หยิบเศษชิ้นหนังนะครับเข้าไปในโลงศพ
อ้อ อ้อ
แล้วคือตอนนั้นเนี่ยผมเริ่ม มีอารมณ์หงุดหงิดแล้วนะครับ
ครับ
ก็เพราะว่าผมอยากจะทำให้มันเสร็จเร็วๆแต่มัน
อา
ระยะเวลามันเริ่มยืดเยื้อครับ
อา
ก็ตามที่ผมเรียนไปครับบ้านนี้ไม่มีไฟฟ้าใช้ครับ
ครับ
การที่ จะนำ โรงเย็นเนี่ย ไปต่อไฟก็ต้องไปขอต่อไฟจากบ้านข้างๆครับพี่แจ๊ค
อาอาอา
ทีเนี้ยผมก็จะต้องอยู่ประจำกับศพครับ
ครับ
อยู่ในบ้านหลังนั้นเพียงแค่คนเดียวครับเพื่อที่จะเช็คว่าโรงเย็นเนี่ยมันสามารถใช้งานได้ไหมนะครับ
ครับ อา
เพราะว่าน้าผมเนี่ยจะต้องไปต่อไฟอยู่บ้านหลังข้างๆครับ
อาอา
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้รู้สึกกลัวนะครับพี่แจ๊คแต่เป็นการรู้สึกหงุดหงิดแทนครับ
ครับเพราะใจเราอยากไปเล่นสงกรานต์
ใช่ครับ
เออ
ก็ หงุดหงิดจนกระทั่งผมเนี่ย พูดออกมานะครับทั้งมีการด่าศพในใจด้วยนะครับ
ครับ อา
แล้วก็มีการพูดออกมาผมจำประโยคได้ขึ้นใจเลยว่าผมพูดให้ศพว่าขนาดตายแล้วก็ยังให้เป็นภาระของคนอื่นอีกนะครับ
โอ้โฮ
ซึ่งตอนนั้นมันเป็นช่วงวัยรุ่นก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับพี่แจ๊ค
อา อา อา
ทีนี้ผมได้ยินในก่อนหน้านี้ที่คุยกับเรื่องของคุณเจนนะครับ
ครับ
ว่าโลงศพเนี่ยจะเอาศพเข้าไปเลยหรือว่าใส่เป็นโลงอันนี้มันของผมเนี่ยก็คือว่าจะมีโลงที่เป็นโลงใส่ศพแต่ก็คือไม่ได้ปิดฝาโลงครับพี่แจ๊ค
อืม อืม อืมอืมอืม
ก็คือเอาโลงศพเข้าไปในโรงเย็นอีกทีหนึ่ง
ครับ
แล้วข้างหน้าโรงเย็นเนี่ยเราก็สามารถส่องเห็นหน้าศพนะครับ
ใช่ๆ
เพื่อที่เราจะเช็คตลอดว่าเนี่ยศพมันยังคงสภาพเดิมไหมครับ
ครับ
ทีนี้พอโรงเย็นใช้งานได้เสร็จใช่ไหมครับผมก็ขออนุญาต ทุกคนกลับ ซึ่งทั้งกู้ภัยซึ่งทั้งคนที่เข้ามา
อืม
งานวันนั้นนะครับรวมทั้งน้าผมเนี่ย
ครับ
ก็มีการขอ ขมาศพมีการ จุดธูปบอกศพแล้วก็ขอขมาศพนะครับแต่ผมเนี่ยก็คือไม่ทำเลย
อา ครับ
ตอนนั้นด้วยอารมณ์ที่ผมก็เริ่มหงุดหงิดแล้วไม่พอใจแล้วนะครับ
ครับ
ก็กราบลาทุกคนเสร็จก็เดินทางกลับครับพี่แจ๊ค
อา
พอเดินทางกลับเนี่ยก็ช่วงประมาณ 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มแล้วนะครับ
อา
ขับรถออกมาได้สักพักหนึ่งได้กลิ่นเหม็นครับ
ครับ
น้าผมเนี่ยก็เลย พูดขึ้นมาว่ากลิ่นเหม็นเนี่ยมันน่าจะติดเสื้อมานะครับ
อืม
แต่ผมเนี่ยก็ ยังพูดสบถแล้วก็พูดออกมาเลยว่า ตายแล้วก็ยังเป็นภาระของคนอื่นอยู่
อา
ไม่ต้องตามมานะ
อา
ผมว่าอย่างนี้ครับผม
ครับ
ทีเนี้ย มันกลิ่นมันเหม็นจนจะต้องเปิดกระจกนะครับพี่แจ็ค
อืมอืม
ก็มีการเปิดกระจกจากถนน คอนกรีตเป็นถนนดินแดงจนมาถึงเป็นถนนสี่เลนนะครับพี่แจ็ค
อา อา
ทีเนี้ยถนนสี่เลนเหตุการณ์แรกเลยก็คือ น้าผมเนี่ยขับอยู่เลนขวาสุด
ครับ
นะครับ ทีนี้เวลารถที่มันขับสวนทางกันมานะครับพี่แจ็ค
ครับ
เขาก็จะมีการเปิดไฟสูงใส่ตลอด
อืม
บางคันถึงขั้นบีบแตรนะครับ
ครับ
จน น้าเนี่ยเริ่มสงสัยว่ารถน่าจะมีปัญหานะครับ
อืมอืม
ก็เลยได้จอดข้างทางดูก็ปรากฏก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ มีแค่เพียง คราบแป้งที่เขาเล่นสงกรานต์แล้วเขาสาดมาใส่รถนะครับ
ครับ ครับ
ก็ ขับต่อไปครับทีนี้ก็ไม่ได้เข้าไปเลนขวาสุดแหละก็มาไปเลนซ้ายสุด
อืม ครับ
แต่ก็รถที่สวนมาก็ยังมีบางคันนะครับพี่แจ็คยังเปิดไฟสูงใส่ตลอด
ครับ
จนกระทั่ง ขับไปถึงด่านครับ เป็นน่าจะเป็นด่านเป่าแอลกอฮอล์ช่วงหน้าเทศกาลนี่แหละครับ
อา
ตำรวจก็ได้มีการเรียกตรวจรถนะครับ
ครับ
แล้วก็คุยกับน้าว่าเนี่ย บอกให้คนที่เขาเล่นสงกรานต์ข้างหลังเนี่ยเขานั่งดีๆหน่อย
อืม
อย่ากระโดดหรือว่าอย่าขย่มรถเดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุนะครับ
อาอา
ซึ่งนะผมก็เลยพูดกับ
อา
ตำรวจว่า ก็คือมากันแค่2คนนะครับหลังกระบะไม่มีใครเล่นสงกรานต์
ผม ไม่มีใครอยู่หลังกระบะเล่นสงกรานต์นะ รถผมเพิ่งไปส่งโลงศพมา
ใช่ครับ
<chuckles> ไม่บอกครับ เออ
ก็เขาก็ตำรวจก็มีการส่องไฟดูทั้งในรถนะครับทั้ง
เออ เออ เออ
หลังกระบะก็ปรากฏว่าก็ไม่มีเขาก็ไม่ได้พูดอะไรแต่ก็ทำหน้าสงสัยแล้วก็ปล่อยผ่านไปนะครับพี่แจ็ค
ครับ ครับ ครับ
จนกระทั่งจะเข้าไปในตัวอำเภอที่ผมอยู่นะครับ
อืม
มันจะมีศาลพ่อปู่นะครับ ซึ่งศาลพ่อปู่เนี่ยคนประจำอำเภอเนี่ยเขาจะนับถือนะครับ
ครับ
น้าผมก็พูดมาคำหนึ่งนะครับว่า คนที่เข้ามาเนี่ยมีแค่2คนแล้วก็พูดชื่อผมแล้วก็
ครับ
พูดชื่อน้านะครับ
ครับ
ไม่ได้มีคนอื่นเข้ามานะครับปู่แล้วก็ยกมือไหว้ปู่
อา
พี่แจ๊คครับจากกลิ่นเหม็นนะครับก็กลายเป็นกลิ่นหอมขึ้นมาทันทีเลยครับพอเข้าไปตัวในอำเภอ
ครับ ครับ
ก็เป็นกลิ่นน้ำอบ ผมเนี่ยก็จากหน้าเสียผมก็ชื่นใจแล้วครับผมก็พูดในใจว่าก็ทำได้แค่นี้แหละ
อืม
นะครับ เป็นเหมือนก็ยังดูถูกเขาอยู่นะครับ
ครับ
ครับผมก็คิดว่าก็คงทำได้แค่นี้แหละเข้ามาไม่ได้หรอกนะครับคิดในใจ
อาอาอา
พอกลับมาถึงที่บ้านนะครับมันก็สงกรานต์มันก็ไม่ทันแล้วครับพี่แจ๊ค
ครับ
เราก็กลับบ้านไปเพื่อที่จะ อาบน้ำแล้วก็จะนอนนะครับ
อืม
ตอนที่ผมจะนอนเนี่ยครับผมรู้สึกว่าผมได้ยินเสียงเหมือนคนเรียกผมนะครับ
ครับ
ซึ่งบ้านที่ผมอยู่ครับพี่แจ๊คจะเป็นสี่เหลี่ยมครับ
อืม
ครึ่งหนึ่งจะเป็นบ้านแต่ครึ่งข้างหน้าเนี่ยจะเป็นอู่ซ่อมรถ
ครับ
ซึ่งอู่ซ่อมรถเนี่ยก็จะจอดรถทุกคันเรียงไว้เลยครับ ทีนี้พอผมได้ยินเสียงคนเรียกผมก็เลยเปิดประตูห้องแล้วก็เปิดประตูบ้านไปนะครับ
อืม ครับ
ปรากฏว่าตรงที่ผมอยู่มันตรงกับรถที่ผมไปส่งโรงวันนี้พอดีครับ
อา
แล้วก็ผมเห็นเป็นรูป เหมือนผู้ชายคนนึงนั่งอยู่บนหลังคารถนะครับพี่แจ๊ค
ครับ
ซึ่งลักษณะท่านั่งก็คือจะเป็นนั่งยองๆหน่อยนะครับ
ครับ
แล้วก็ มือเนี่ยคุมเข่าไว้ครับ
อา
แต่ลักษณะหน้าตาเขาเนี่ยเขาจะเป็นคนผมหยิกๆหน่อยนะครับ
ครับ
สายตาเขาที่มองมาเนี่ยจะสายตาจะดุมากนะครับ
อืม
แล้วก็แต่ปากเขาเนี่ยยิ้มครับพี่แจ๊ค
ครับ
ปากเขายิ้มแต่ก็สลับกับเรียกชื่อผมนะครับเรียกว่า
อา
ก็เรียกออฟออฟ ใช่ออฟใช่ไหม
ครับ
ครับ แล้วก็ถามผมอีกว่าใช่ออฟใช่ไหม คือจังหวะนั้นคือผมก็หยุดนิ่งไปสักพักนะครับ
ครับ
จนกระทั่ง แค่เสี้ยวกระพริบตาเดียวเขาก็มาอยู่ตรงหน้าผมนะครับ
อาๆ
แล้วเขาก็ถามว่า กูถามว่ามึงใช่ออฟใช่ไหม
อา
นะครับ คือจังหวะนั้นคือผมก็ สลบไปเลยนะครับพี่แจ๊ค
ครับ
รู้ตัวอีกทีก็คือช่วงเช้าครับ
ครับ
ผมก็ตื่นขึ้นมาแล้วผมก็อยู่ในห้องนะครับ ผมก็คิดว่าเรื่องเมื่อคืนผมน่าจะเป็นแค่ความฝันนะครับ
อืมๆ
ผมก็เลยได้ไปถามน้าว่าเมื่อคืนเนี่ยผมได้ไปไหนไหมเพราะว่าผมนอนกับน้านะครับ
ครับ ครับ
น้าก็บอกว่าเมื่อคืนน่ะไม่ได้ไปไหนก็นอนด้วยกันนี่แหละ
อืม
แต่ผมก็ยังมีข้อสงสัยนะครับผมก็เลย ปีนหลังกระบะรถคันที่ผมไปส่งนะครับ
อืม
ส่งโลงศพครับ ก็ปีนไปดูบนหลังคาครับพี่แจ็ค ปรากฏว่าผมไปเจอรอยเท้าคนอยู่บนหลังคาครับ
เป็นรอยเท้า
ใช่ครับซึ่งไม่ใช่มีแค่รอยเท้าเดียวนะครับพี่แจ็ค
เฮ้ย อาๆ
ที่ผมรู้ว่ามันเป็นรอยเท้าก็เพราะว่าในช่วงสงกรานต์เนี่ยเขาจะสาดน้ำแล้วมันจะมีเศษแป้งนะครับ
ครับ
มันก็เลยเห็นเป็นว่าเท้าเนี่ยเป็นรอยเท้าที่เหยียบแป้งอยู่บนหลังคานะครับ
ครับ ครับ
คือตอนนั้นผมก็เลยรู้สึกผิดนะครับก็ว่า
อา
จะไปขอขมาศพนะครับ
อา
แล้วก็วันนี้ก็จะมี พี่ที่แกเป็น คนงานเนี่ยจะไปส่งของอยู่ที่โรงศพจะไปส่งพวก
อืม
ดอกไม้หน้าศพนะครับจะไปส่งพวก
อา
ที่มันเป็นเกี่ยวกับ
ครับ
ธูปเทียนแล้วก็เป็นรูปหน้าศพนะครับ
ครับ
ผมก็เลยขอติดรถกับเขาไปด้วยเพื่อที่จะไปขอขมาศพครับพี่แจ๊ค
อืมอืม
ทีนี้พอระหว่างทางเนี่ย ผมก็จะต้องเอารูปศพเนี่ยมาดูวันชื่อวัน ชาตะมรณะนะครับ
อืม
ว่ามันถูกต้องไหม ปรากฏว่าที่ผมดูรูปหน้าศพนะครับ เป็นคนเดียวกันกับที่ผมเจอเมื่อคืนเลยครับพี่แจ๊ค
ครับ
ก็คือที่ผมจำได้เพราะว่าสายตาที่เขามองมาแล้วก็
อืม
ทรงผมอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ก็คือตอนที่เอาศพมามันไม่รู้อยู่แล้วครับตอนนั้นคือมันอืดผมก็เลยไม่รู้ว่าเป็นหน้าคนนี้หรือเปล่าแต่พอผมเห็นรูปศพก็คือคนเดียวกัน
ครับครับ ใช่เลย
นะครับ
อา
ใช่เลยครับ
อา
ทีนี้ผมก็เลยพอไปถึงเนี่ยครับผมก็เลยมีการ ยกมือแล้วก็ขอขมานะครับในสิ่งที่ผมทำไม่ดีไปนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่ง ทุกครั้งที่มันจะวนเวียนมาในช่วงสงกรานต์เนี่ยผมจะนึกถึงเรื่องนี้ตลอดนะครับเป็นความรู้สึก
อืมอืม
ที่ผมรู้สึกผิดนะครับ
อืมอืม
กับ ผู้ตายตอนนั้น
ครับ
แล้วก็ทุกครั้งที่ผมได้ทำบุญอะไรเงี้ยผมก็จะนึกถึงเขาตลอดนะครับ
ครับ
มันในช่วงตลอดระยะเวลา
อา
มาเนี่ยผมทำอะไรอย่างเงี้ยครับพี่แจ๊คก็จะ
ครับ
รู้สึกว่ามันดีมันราบรื่นไปซะทุกอย่างนะครับ
อืม
จนกระทั่งย้อนไปอีก5 ปีคืนหลังครับ ผมก็ฝันเห็นคนที่เสียชีวิตคนนี้เหมือนเดิมครับ
ครับ
ซึ่งในความฝันเนี่ยผมฝันว่าผมไปอยู่ตรงหน้าบ้านเขานะครับ
ครับ
แล้วเขาจะเดินผ่านหน้าบ้านซึ่งคนที่ผ่านหน้าบ้านเนี่ยไม่ได้มีแค่เขาคนเดียวนะครับพี่แจ๊ค
อาอา
ก็มีคนหลายคนแต่เขาไม่หยุด คนนั้นคนที่เสียชีวิตมาหยุดที่ตรงหน้าผมแค่คนเดียวนะครับ
ครับครับ
แล้วก็มายกมือไหว้ผมว่าขอบคุณนะที่แผ่บุญกุศลให้เขาตลอดอย่างเงี้ย
ครับ อืม
แล้วเขาก็จะไปแล้วนะครับ
อืม
ซึ่งหลังจากนั้นมาผมก็ไม่ได้ฝันถึงเขาอีกเลยนะครับพี่แจ๊ค
ครับเออ
ครับเรื่องก็จะประมาณนี้ครับ
เออ เท่ากับว่าเรื่องนี้จบแบบ Happy Ending จบแยกย้าย
ครับผมครับ
ณตอนนั้นเข้าใจได้อารมณ์เราก็วัยรุ่นอ่ะกำลังเล่นสงกรานต์สนุกสนุกอยู่พอดีคนงานที่บ้านที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจโลงศพ ทุกคนหยุดกันหมดก็ต้องมีแต่ญาติที่ต้องไปช่วยญาติ พี่สาว
ใช่ครับ
ที่ต้องไปส่งโลงศพก็หวยก็มาตกที่เราก็ต้องไปใจยังไม่อยากไปแต่ มันก็ต้องไปอ่ะ ผลสุดท้ายก็คือไปเป็นเห็นเป็นเคสเป็นลักษณะ
ครับ
จมน้ำในโอ่งแดงๆใหญ่ๆอะนะที่เราเคยเห็นตามบ้านโอ่งโอ้โหใหญ่มาก คือคนลงไปอยู่ได้แบบสองสามคนอะ
ครับ
ถูกป่ะ
ใช่ครับก็
เออ
เรื่องนี้ก็เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมได้รับรู้แล้วก็
อืม อืม
เหมือนรู้ว่าเหมือนเห็นนะครับพี่แจ๊ค
เออเออเออ
เพราะว่าเรื่องที่ผมไปส่งโลงศพเนี่ยมันมีหลายเรื่องครับมีทั้งเรื่องหนึ่งก็คือ
ครับ อืม
เกี่ยวกับไปเผาเขาเรียก ฌาปนกิจ
อืม
พระที่ท่านมรณภาพไปนะครับ
ครับ
มันก็จะแตกต่างจากคนธรรมดาก็คือเขาก็จะ เผาในช่วงกลางคืนนะครับฌาปนกิจในช่วงกลางคืน
อืม ครับ อ่าอ่า
ก็มีเจอนะครับมีเจอเรื่อยๆซึ่ง
อืม
เรื่องนี้ผมก็ยังไม่ได้ไปพูดให้ใครฟังนะครับ
อืมอืมอืม ครับ
ก็มีหลายเรื่องครับที่ได้เจอเกี่ยวกับการไปส่งโลงศพครับ
อ่าอ่า เออได้เดี๋ยวค่อยทยอยมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวเอาเรื่องนี้ก่อนหมายถึงว่าตอนนั้นที่เราไปเราก็เลยรู้สึกแบบหงุดหงิดกับสิ่งที่ เราจะต้องมาอยู่ตรงเนี้ยเราก็เลยพูดแล้วนึกด้วย คือพูดไม่ดีกับคนตายอ่ะ
ใช่ครับ ครับ
ถูกป่ะ
ใช่ครับก็มีสบถคำหยาบบ้างด้วยครับ
เออ เออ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 นะครับแต่เขาเป็นคนที่ไม่มีญาติคืออยู่ที่บ้านหลังนั้นคนเดียว
ใช่ครับก็คือ
อ๋อ
ในการ ที่เขาจะกินข้าวกินน้ำเนี่ยก็มีข้างบ้านเอาให้บ้างเนี่ยครับหรือว่า
อ๋อ อ๋อ
ทางวัดอย่างเงี้ยครับหรือผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็เหมือนผู้ใหญ่บ้านจะเป็นผู้ดูแลด้วยครับ
อืม เออแต่ตอนนั้นเนี่ยตอนที่แบบจะให้มีญาติมาช่วยเรียกขวัญเขาอะไรเขาไม่มีใครมาเลยแม้กระทั่งผู้ใหญ่บ้านก็ไม่มาไม่เอา
ไม่มีครับคือตอนนั้น
กลายเป็นเราเองไง
ครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเคนะครับแต่ทั้งหมดเลยก็คือจบได้ด้วยดี
จบด้วยดีครับพี่แจ๊คครับ
เอ อนะครับอ๋อโอเคเดี๋ยวครั้งหน้าคุณออฟถ้ามีเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับ เนี่ยเรื่องแบบเนี้ยผมไม่ค่อยได้ฟังเรื่องแบบนี้สักเท่าไหร่คนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับ เคยตัวของคุณออฟนี่อาจจะเคยคลุกคลีไม่ได้ทำโดยตรง
ครับไม่
เกี่ยวกับการขายโลงศพ
ก็เป็นธุรกิจผมก็ไปทำบ้างครับช่วงนั้นถ้าไม่มีคนงานหรือว่างาน
อืมอืม อืม อืม
มันชุกอย่างเงี้ยครับงานมันเยอะผมก็ต้องปลีกตัวไปช่วยด้วยครับ
อื มเออเอามาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันนะ
ครับผมครับ
สะดวกเมื่อไหร่ก็ติดต่อมาคุณออฟ
ได้ครับ
นะโอเคคุณออฟวันนี้รบกวนเวลาเท่านี้เพราะว่าตอนนี้6:09 นทะลุทะลวงเช้าไปเป็นที่เรียบร้อยปกติเคยคุย โทรศัพท์หรือว่าคุยเรื่องผีตอนเช้าๆแบบนี้ไหมฮะไม่เคยหรอกใครจะมาเคย
ไม่เคยเลยครับพี่แจ๊ค
นะ The Ghost Radio บ่อยแล้วก็วันนี้หวยมาตกอยู่ที่คุณออฟขอบคุณมากๆคุณออฟที่มาเล่าเรื่องนี้พวกเราได้ฟังกันนะ
ครับผมครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสนับสนุนโดยกังนำคลินิกอันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก